สวัสดีครับ วันนี้มาดูเกม Fall Guys กัน มี Fame Pass ใหม่เข้านะ นี่ฮะ หมดเขตวันที่ 30 เมษา ไปดูร้านค้าแป๊บ โอ้ อันนี้ของขายใหม่นะ อันนี้ชุดไอติมเหรอ ไอติมเสียบไม้ครับ คล้ายๆแมกนัมเลย 600 เหรียญลุง ได้2สี ไปคุ้มอยู่นะ อันนี้ตัวอะไรวะเนี่ย กอริลล่า <laughs> โหดูชุดพี่แกเลย <coughs> อันนี้อะไรวะเนี่ย ยีราฟผสมแตงกวาใช่ไหม <laughs> เข้าใจทำเนาะ อันนี้ตัวละ500อะ แพงกว่านี้อีก อันนี้ท่าชนะใหม่เหรอ เจ๋งดี อันนี้700เหรียญลุง แล้วก็มีเซตแพ็กแมนกลับมาขายใหม่ อันนี้พวกนี้เดิม อันนี้ Fame Pass 600เหรียญลุงเหมือนเดิมอะ คุ้มคุ้ม อุ้ยชุดไอ้ นักก่อสร้าง ก็ประมาณนี้ครับ มาดู Fame Pass กัน เอาเซตประหยัดครับ จัดไปเลย นี่ Fame Pass unlock โอ้ท่าแมวกวักอะ <laughs> อันนี้คือ เนี่ยซื้อปุ๊บได้เลยนะ แล้วก็ได้ชุดนี้ เป็นชุดน้องหมาป่า ใส่ชุดแบบ น่ารัก มาดูของกันนะ อันนี้นิกเนม บอนซิ่งแบ็ก แปลว่าอะไรไม่รู้ นี่เป็นกระเป๋านะ แอปเปิลเขียวครับ น่ารักดีนะ อันนี้ป้ายชื่อ เป็ดอาบน้ำ ไม่ได้อาบน้ำในคลองนะ อันนี้อาบในฟองสบู่อะ ดีหน่อย โอ้โห ผ้ากันเปื้อนเชฟ ลายก้างปลานะ น่ารัก อันนี้ลายเน็กไทเหรอ เก๋ดิ โอ้ เอาสกอตเทปมาแปะนะ ตัวอะไรวะเนี่ย เหรียญม่วง โอ้ เป็นไดโนเสาร์นะ ทำจากลังกระดาษ <laughs> เฟี้ยวดี อยู่ tier 9นะ นี่สีหน้า เหรียญลุง นี่สี จะแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวถอดชุดก่อน ตัวเกี้ยงๆ เดี๋ยวให้เห็นลายกัน อันนี้มา จะได้ดูลายแบบ จะได้ดูสีแบบชัดเจนนะ ถึงไหนอันนี้ปะ โอ้ เป็นสีฟ้าน้ำทะเลอะคู่กับสีออก ดำๆสวย เอ้ยทางนี้เพื่อน <laughs> อันนี้ลายอะไรวะเนี่ย เหมือนเอเลี่ยน เจ๋งดิ เลกิต รีเฟตเหรอ เป็นใบไม้อะ มองไปมองมาคล้ายๆไอ้ตัวนิ่มอยู่อะ ใครรู้จักตัวนิ่มไหม ถ้าเป็นสีออกแบบน้ำตาลเนี่ยใช่เลย เหรียญลุง อันนี้เป็นท่าดันพื้นนะ เตรียมไปเรียนรอดอ เหรียญม่วงครับ lobster tail เหรอ หางกุ้งล็อบสเตอร์ มาแต่หางหรือวะเนี่ย อันนี้หน้าออกโทนอ่อนๆหวานดี อันนี้โทนหวานเลย มิวมิวบอทเหรอ แมวหุ่นยนต์เหรอ โอ้ใช่ด้วยเอ้ยน่ารักดีเว้ย tier 26อันนี้ nickname up to mid sheep เหรอ <laughs> อลังการนะโชเส้น อันนี้หน้า สีฟ้าตาสีชมพู อันนี้เป็นสีชมพูคู่กับสีเทา ก็สวยอยู่ อันนี้อะไรวะเนี่ย มาเป็นฟองเลย เฮ้ยถ้าชนะใหม่ เอา <laughs> เกือบดีละ โห tier 34นะ อ๋อ เป็นชุดเป็ดนะ เป็ดอาบน้ำ <laughs> น่ารักดี นี่ลายอะไรวะเนี่ย เท่อยู่ อันนี้เอ้ย โอ้ อันนี้น่าจะเด็ด หูเด็ดจริง เป็นชุดยมทูตนะ เรืองแสงได้ด้วย tier 40โคตรเจ๋ง เฮ้ยแต่เดี๋ยว ถ้าเป็น Fame Pass ก่อนหน้านี้ มันต้องประมาณ น่าจะ tier 55 นะ อันนี้มีการเปลี่ยนแปลงครับ tier 43 ได้ละ เป็นชุดไดโนเสาร์กล่องนะ ย้อมสี เฮ้ย โห ปรับใหม่จริงด้วย เหมือนจะได้ชุดเร็วขึ้นนะ อันนี้ชุดใบไม้ย้อมสี อะไรย้อมสีต่อครับ หมาป่าเหรอ จริงด้วย แต่ชุดนี้สวยนะ อันนี้ชุดเป็ด อันนี้เป็นเป็ดสีเขียวนะ นกเป็ดน้ำป่ะ อันนี้ชุดหุ่นแมว ย้อมเป็นสีโทนดำๆเท่ดิ อันนี้ยมทูต สีทองก็หรูนะ tier 70หมดยัง เฮ้ย ทำไมไม่มีวะ ไม่มีเลยเหรอคราวนี้ จริงดิ สรุปแล้วก็คือ ชุดสุดท้ายใน Fame Pass นี้ก็คือไอชุดยมทูตสีทองนะครับ หลังจากนั้นเป็นไอเศษมงกุฎนี่ตลอดเลย จนถึงนี่เลยอะ300 tier ครับ เศษมงกุฎล้วนๆแอดว่าก็โอเคนะ มันได้ชุดง่ายดี ถ้าเป็น Fame Pass ก่อนๆนี่ต้องเก็บให้หมดอะถึงจะได้ครบ แต่รอบนี้คือ เอาไอ้แค่ชุดยมทูตทองก็พอ ที่เหลือก็จะเอาเปล่าก็แล้วแต่เราเลย